ไม่โดน ไม่โดน โอ้ย แซ่บเสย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  แซ่บไหมล่ะแซ่บไหมอ่ะ แซ่บไหมครับ แซ่บไหมล่ะครับ แซ่บเสยสีดำนะฮะตัวนี้ ก็ เป็นหนึ่งในสินค้าจากทางค่ายHAZONแล้วนะครับ ไม่เอาครับไม่เอาสวิงครับเดี๋ยวจะยกให้ดูเลย HAZON Fighter weight 10 20 6 ฟุต 6ท่อนเดียวมาลอย นี่เพื่อนครับHAZON แซ่บเสยนะฮะวัยรุ่นHAZONนะฮะตัวนี้นี่ฮะใครยังไม่มีนะครับคัน HAZON Fighter weight 10 20นะฮะ6 ฟุต 6ท่อนเดียว ตึงๆนะครับนี่นะครับเพื่อนๆฝากด้วยนะครับผม